ก็สวัสดีนะครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะครับ จะเป็นโจทย์ ที่เอามาจาก DevLab นะ DevLab ก็เป็น เว็บนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยดีมากเลยนะ ทำเป็น เว็บนะครับ ให้คนมา ฝึกนะครับ เขียนโปรแกรมโดยโปรแกรมเนี่ยที่ฝึกก็จะมีหลากหลายภาษาเลย แต่หนึ่งในนั้นก็จะมีภาษา Python อยู่ด้วยนะครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ลองอ่านโจทย์ดู ซึ่งผมจะสรุปใจความของโจทย์นี้ให้นะครับ คือเขาจะให้ตัวเลขมา 1 ชุดนะ1ตัวเลข 1 ชุด แต่ว่าเขาให้หาครับว่า ให้ไปหยิบตัวเลข ที่ให้มานะ2ตัวที่ให้ค่าหอรมอ มากที่สุดสมมุติว่ามีตัวเลขแบบนี้ มีตัวเลขนี้นะ5 6 7 8 9สมมุติว่าเป็นตัวเลข 9 ตัวแบบนี้นะครับ ให้คุณครับหยิบตัวเลขมา 2 ตัว หยิบตัวเลขมา 2 ตัวไม่รู้แหละตัวเลขไหนอะที่ให้ค่าหอรมอมากที่สุด วิธีของผมนะ ผมจะใช้คอนเซปต์นี้นะครับ เป็น loop ซ้อนกัน 2 อันนะครับ loop แรกเป็น loop for i ซึ่งจะไล่ตั้งแต่ index 0 index 0 ไปจนถึง index ที่ ก่อนตัวสุดท้าย 1 ตัวครับ ในที่นี้ก็คือ index 7 อย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้นครับใน loop ที่2เนี่ยผมก็จะไล่ไปจับคู่ตัวเลขนะครับ เป็นอีก loop หนึ่ง สมมติว่าตอนเนี้ยตัว i ชี้ที่เลข1นะ จากนั้นครับมันก็จะไล่ไอ้ loop ในเนี่ย loop for j เนี่ยเขาจะวิ่งไปนะครับ ไปหยิบค่าตัวเลขมา1คู่กับ2 1คู่กับ3 1คู่กับ4ไปเรื่อยๆจนถึง1คู่กับ9หลังจากนั้นครับ ทุกครั้งที่มันจับคู่เนี่ยผมก็จะหาค่าหอรมอไปด้วยนะครับ โดยหอรมอเริ่มต้นของผมเนี่ยเริ่มที่ 1 ถ้า ตัวเลขคู่ไหนนะครับ ที่ให้ค่าหอรมอมากกว่าไอ้ most GCD เนี่ยผมก็จะเก็บค่า เอาค่านั้นนะมาเก็บไว้นะครับ loop ที่ 2 ครับ for loop j loop i ตัวที่2เนี่ยมันก็จะขยับมาเป็น ชี้ที่เลข 2 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับ loop for j ก็ จะ ชี้ที่ตั้งแต่ 3 ขึ้นไปเนี่ยจนถึง 9 มันก็จะจับคู่กัน แล้วก็หาหอรมอนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าได้หอรมอของเลขคู่ไหนเนี่ยมากกว่าที่มันเก็บไว้เนี่ยก็จะเอามาแทนที่นะครับ มาเอามาใส่ในตัวแปรตัวนี้ไว้นะ ก็ขยับไปเรื่อยครับ i ขยับไปเรื่อยๆ เป็น 3 4 5 6 7 8 ก็จะจับคู่กันไปเรื่อยๆ ด้วยวิธีเนี้ยมันก็จะจับคู่กันครบทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโค้ดกันนะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ เพื่อใช้ในการหาหอรมอโดยเฉพาะเลย ฟังก์ชันชื่อ GCD นะครับ โดยการรับค่าพารามิเตอร์จำนวน 2 ตัว คือค่า a ค่า b นะครับ เป็นตัวแปรเนาะ ต่อมาครับ ก็จะเริ่มตามอัลกอริทึมที่ผมบอกเลยตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยเวลาเขาให้มาเนี่ยเดี๋ยวเขาให้มาเขาจะให้มาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเขาบอกว่าบรรทัดแรกเนี่ยเป็นจำนวนแถวนะเป็นจำนวนตัวเลข อย่างเงี้ยก็ต้องเขียน ลูปเนี่ยให้วนจำนวน2รอบนะครับ เพื่อเก็บค่า 10 กับ 15นะครับ อย่างเนี้ย เขาบอกว่าจะมีค่าตัวเลขเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวนะ5แถวอย่างนี้ เราก็วนครับ วนเพื่อรับค่าให้ครบทีนี้มาดูกันครับ ผมก็สร้างตัวแปร num row นะครับ เพื่อเก็บค่าของ แถวแรก เพื่อให้รู้ว่าจะมีจำนวนข้อมูลจำนวนเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นครับ ต่อมาครับ วนเก็บค่าทีละแถว เมื่อเราได้ num row แล้วคือ num row เนี่ยรู้ว่ามีจำนวนข้อมูลกี่ตัวนะ เราก็มาวนครับ วนเพื่อเอาค่า ทั้ง 5 ตัวเนี่ย เก็บในตัวแปร data นะครับ ก็เป็นโค้ดชุดนี้เนาะ ต่อมาครับ ตามที่ผมบอกเนี่ย เป็น loop for i กับ for j ครับ เพื่อ จับคู่ตัวเลขนะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะ หาค่าหอรมอที่มากที่สุดไปด้วย เมื่อหาได้แล้วครับ เมื่อวนจนครบแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่าหอรมอที่มีค่ามากที่สุดนะครับ ก็แสดงผลออกมาตามบรรทัดนี้เลย โค้ดทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน ผมลองรันดูแล้วนะ ใน DevLab เนี่ยเขาก็จะมี test case นะครับ บางทีก็ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ แต่ว่าโค้ดของเราเนี่ยจะต้องสามารถผ่านทุก test case ได้นะครับ แบบ 100% ก็จะขึ้นคำว่า correct บนปุ่มสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ